สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมคุณแผนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ วันนี้นะครับผมพามาดูเป็นตัว Toyota Altis นั่นเองนะครับสำหรับ Toyota Altis โฉมนี้นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับให้หน่วยงานเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือทางภาครัฐนั่นเองนะครับหมดสัญญาแล้ว สี่ ปี ห้า ปีนะครับก็ส่งกลับคืนทางนิสสันกรุงไทยเหมือนเดิมนะครับซึ่งคันนี้ต้องบอกเลยว่า สภาพสวยมากๆนะครับแล้วก็เลขไมล์ถือว่าค่อนข้าง โอเคเลยทีเดียวเพราะว่าเลขไมล์นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเป็นรถโฉมปี สองพันสิบเก้า และที่สำคัญนะครับลูกค้าสามารถ เช็คประวัติตัวรถได้ด้วยนั่นเองนะครับกับคันนี้นะครับ เก้ากไก่ทอผู้เท่า สามสี่ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคันนี้นะครับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็ สภาพถือว่าโอเคราคาถือว่าดีด้วยนะครับตอนนี้ก็คือจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะภายในนะครับสวยเลยได้แบบเป็นแบบสีเบจนะครับแล้วก็เป็นเป็นตัดกับทูโทนเป็นสีออกแบบ ดำๆนิดนึงนะเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงสำหรับภายนอกนะครับก็จะได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยเห็นไหมอ่าถือว่าสวยนะ ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะครับกับไฟ ฮาโลเจนต่างกันยังไงสำหรับโปรเจคเตอร์ที่ลูกค้าเห็นไหมนะก็จะเป็นแบบลูกแก้วนะครับภายในเนี่ยจะเป็นแบบลูกแก้วแต่ถ้าเป็นฮาโลเจนนะครับก็คือ เป็นยังไงดีอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูคันนี้แล้วกันก็คือข้างในครับก็จะเป็นแบบ โคมแบบนี้นะแล้วก็จะมีหลอดไส้นะครับแต่สำหรับไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยครับก็คือเขาจะเป็นไฟเป็นแบบซีนอนนะครับรวมแสงนะเวลา เปิดไฟเนี่ยทำให้ไฟครับไม่คลุ้งไม่กระจายนะก็คือคันด้านหน้านะครับที่เขาสวนขับสวนมาเนี่ยก็จะไม่ได้แยงตาเขานะอันนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะใครอยากชมนะครับเข้ามาดูได้เลยพิกัดนะครับอยู่แถวรามอินทรากมที่เจ็ดด้านหน้าเห็นไหมอ่าติดถนนใหญ่นะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีเกตวอลมอเตอร์ด้วยขยับมานิดนึงนะก็จะเป็นในส่วนของนิสสันกรุงไทยยูสคาร์นั่นเองนะครับตัวรถสวยมากๆนะอ่ะไฟหน้าอย่างที่บอกไว้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับโฉมปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด รู้สึกว่าจนถึงปัจจุบันเลยไหมนะครับโฉมนี้นะครับยังแบบแม่สวยอยู่เลยนะอ่าได้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็ราคาถือว่าดีด้วย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้เห็นไหม กระจกเดิมนะครับยังอยู่เลยก็คือไม่เคยชนไม่เคยแบบกระแทกแล้วแตกมานะอ่าด้านบนเขียนไว้ด้วยว่าเป็นเกรด A นั่นเองนะครับสภาพโดยรวมสวยมากๆนะเดี๋ยวผมพาดู ภายในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับลูกค้านะครับที่มีกุญแจ keyless อยู่ในตัวนะครับ สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็ภายในนะครับอย่างที่บอกไว้จะได้มาเป็นแบบ เบาะสีเบจนะครับ แล้วก็จะมี แถบคาดตรงนี้ด้วยก็คือจะเป็นแบบ two-tone นั่นเองสวยนะสวยนะนะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ multifunction นั่นเองนะครับ ซึ่งเลขไมล์อย่างที่บอกไว้ประมาณ ห้าหมื่น กว่ากิโลค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับ จะเป็นแบบเกียร์เป็นแบบออโต้นะ แล้วก็คอนโซลนะครับ ถือว่าสวยเลยทำดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะ ระบบแอร์นะครับเป็นแบบดิจิตอลนั่นเองอ่ะขออนุญาตนะครับ พาเข้าไปชมภายในกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวรถนะครับภายในนะ เลขไมล์อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่เห็นไหม ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเห็นไหม ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนั่นเองนะครับ สภาพภายในถือว่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อน นะกุญแจก็จะเป็นแบบนี้มาให้นะครับ มี สอง ดอกนะ อึ๊บ อ่าพอสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับออปชันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเกจวัดแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นแบบดิจิตอลตรงนี้นะครับ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนั่นเองนะ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนคอนโซลด้านหน้าเนี่ยสามารถเชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธโทรออกรับสายได้ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็หน้าจอตรงฝั่งนี้นะครับคอนโซลเนี่ยพี่ลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ไปติดเพิ่มเติมให้เป็นหน้าจอได้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ไม่กี่พันบาทนะ สามสี่ พันบาทโดยประมาณ แต่ว่าออปชันเดิมที่ติดโรงงานมาจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับแอร์นะครับให้มาเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับ สามารถเพิ่ม ลดในส่วนของอุณหภูมิได้นะ อันนี้สามารถปรับได้ low เลยสำสำหรับปรับ low เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ สิบแปด องศานะครับแอร์นี่นะครับแรงลมนะ อันนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ ซี นะครับให้ลมเข้าลมออกออปชันทั่วๆไปนะครับ เกียร์นะครับได้มาเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย แล้วก็จะมี traction control ตรงนี้มีมาเพิ่มเติมมาให้นะครับ ซึ่งภายในถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ เป็นเบาะเอ่อเป็นแบบสีเบจนะ แล้วก็ ตัดกับบริเวณ คอนโซลด้านบนนี้ก็จะเป็นแบบ two-tone ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยลงตัวเลยทีเดียวนะครับ เคสด้านข้างนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ จะเป็นออโต้หนึ่งบานนะครับ แล้วก็อีกบานหนึ่งก็จะเป็นออโต้ด้วยเหมือนกันสำหรับด้านท้ายเห็นไหมจะเป็นออโต้ทั้งหมดสี่บานเลยนะครับ เนี่ยเป็นออโต้กระจกออโต้สี่บานเลยออปชันถือว่าโอเคนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าราคาดีเลยนะ ราคาดีเลยนะครับ ก็ อยากจะมาชมรถมาดูรถพิกัดแถวรามอินทรานะครับ กมที่ เจ็ด นั่นเองด้านหน้าติดถนนใหญ่นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดู ผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ ก็ถือว่านั่งได้อีก สาม ท่านนะครับ มีช่องเก็บเอกสาร หนึ่ง ช่องนะ แล้วก็มีช่องแอร์นะครับ ด้านข้างเนี่ยก็สามารถใส่เป็นขวดน้ำได้ไหมเล็กๆนะนะครับ แต่นี่ก็คือข้อเสียเลยก็คือเขา ไม่มีที่วางแก้วน้ำนั่นเองนะ วางได้ขวดน้ำเล็กๆตรงนี้ก็โอเคแหละนะครับ ดีไซน์ถือว่าสวยนะสำหรับด้านท้ายเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ แล้วก็เปิด ห้องเครื่องด้วยอ่ะจะไปดูด้านท้ายกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับฝาท้ายนะครับ ก็บรรทุกสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะมากๆ พอสมควรเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อุปกรณ์นะครับ แม่แรงยางอะไหล่นะ ตรงนี้มีครบเลยนะครับ แนวซีลยาเดิมๆโรงงานนะครับ คันนี้ไม่เฉี่ยวไม่ชน ไม่เกิดอุบัติเหตุหนักๆใดๆมาถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็เห็นไหมนะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่ไม่เคยทำสีนะ ถือว่าโอเคนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ ถือว่าสวยนะครับ คันนี้น่าจะโอเคเลยนะครับ ด้านหน้าสวย ด้านท้ายสวยนะครับ ไม่เฉี่ยวไม่ชน ไม่เกิดอุบัติเหตุมา ผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆท่านได้ดีเลยพอสมควร เพราะว่าเลขไมล์ตอนนี้ก็ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะสำหรับห้องเครื่องนะครับ ก็ขอเวลาล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุหนักๆมานะ คานเดิมๆนะครับ ใครหาอยู่นะ น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะอ่าราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นโฉมปี สิบเก้า แบบนี้นะครับ เลขไมล์น้อยๆนะ ถือว่าโอเคเลย ไมล์แท้ ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์นะครับ คันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียว สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ สามารถซื้อเงินสดได้นะครับ หรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยสำหรับพี่ลูกค้าที่ดูเป็นเงื่อนไขการซื้อเงินสดก็จะมีเรื่อง แวต เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ถ้าดูเป็นในเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์ตรงนี้มีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วยนั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่อาชีพที่ลูกค้ารายได้นั่นเองนะครับ คันนี้ก็ น่าจะผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน เจ็ดถึงแปดพัน บาทโดยประมาณนะ โดยประมาณนะ ก็ขออนุญาตเช็คเครดิตกันให้อีกทีหนึ่งนะครับ สนใจไงติดต่อทักทายได้เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นั่นเองนะครับ สามารถแอดไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้ได้ด้วยนะ อยากจะมาชมรถมาดูรถนะครับ พิกัดก็ที่แจ้งไว้รามอินทรากมเจ็ด ก็เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้ด้วยนะครับ สภาพโดยรวมสวยๆเลยนะครับ ขอเวลาล้างทำความสะอาด เก็บงานเก็บรายละเอียดให้มีรับประกันหลังการขาย หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรด้วยกันนะอาถือว่าโอเคนะครับ วันรับรถเนี่ยสำหรับคันนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนนะครับ เช็ค ให้พร้อมก่อนส่งมอบนั่นเองนะครับ สนใจไงติดต่อทักทายได้ไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้ว สวัสดีครับ